เราก็ยกออกจากเตาแล้วนะคะ อันนี้แกงปลาของเรา ว้าว หม้อดินนี่มันจะมีความร้อนอยู่นะคะ เห็นบ่คะ หนิงเอาออกจากเตาแล้วเด้ค่ะ เอาออกจากเตาไฟแล้ว แต่เพิ่นยังเดือด เดือดได้อีกนะคะ ดูสิคะ ยังเดือดได้อีกเนาะ เฮาก็สิมาตักลงถ้วยเด้พี่น้อง <laughs> ดีขนาดเลย ปลาน่ะ จะสังเกตว่าตอนหนิงแกงอะ หนิงจะบ่ได้คนเงือก บ่ได้คนหม้อเลยนะคะ หนิงจะให้เขาเดือดแบบ ให้เขาเดือดอย่างนี้ค่ะ หนิงก็จะโรยไข่มดแดง ไข่มดแดงที่อยู่ในถ้วยน้อยนี่ก็คือ อันนี้แล้วนะคะ ก็จะโรยเครื่องแกง ว้าว พี่น้อง น่ากินแท้ แกงไข่มดแดง แกงปลาใส่ไข่มดแดง สวัสดีค่ะ <coughs> มื้อนี้สิมาต้มปลา กินข้าวเที่ยงพี่น้อง วันนี้เราจะแกงปลาใส่ไข่มดแดงนะคะ อันนี้เครื่องสมุนไพรเฮานี่บ่ได้มีเครื่องสดนะคะ มีเครื่องแห้งค่ะ ตอนนี้ใส่ลงไปก่อน แล้วก็มีเกลือลงไปก่อน รอให้ไอ้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาลงไป วันนี้หนิงเติมความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกจากพี่น้อง เก่ามาก ดำคลึม แต่ว่าเปรี้ยวสะใจนะคะ เอาความเปรี้ยวจากมะขามเปียกนะคะ วันนี้ มื้อนี้ก็สิบ่เอาจากมะเขือเทศนะคะ มื้อนี้หนิงจะใส่เป็นแบบ ให้เครื่องแบบประมาณแบบว่า เอาแบบมีที่บ้านเลยอะค่ะ ปิดฝา ปิดฝารอ มื้อนี้เฮาต้มปลาทับทิมนะคะ ก็จะมีปลาทับทิม แล้วก็ผักอีตู่นะคะ ใบแมงลัก แล้วก็นี่คือเครื่องแกง รอบนี้คือหนิงทุบเอานะคะ บ่ตำเครื่องแกงนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเฮาต้มลงไปในหม้อสมุนไพรแล้วนะคะ ที่จะมีข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ หนิงต้มลงไปในหม้อนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สิมีไข่มดแดงนะคะ ลงมาแล้วไข่มดแดงมา ไข่มดแดงเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีไข่มดแดง ไข่มดแดงมื้อนี้หนิงบ่ฮู้ว่าเขาขายโลเท่าใดนะคะ แต่ว่าหมดนี่อยู่ในถ้วยนี่หนิงซื้อ 50 บาทนะคะ 50 บาท บัดเพิ่นมีแม่เป้งก็เลยขอแม่เป้งเพิ่นใส่ลงมานำจักหน่อยอะนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ เครื่องแกงลงไป หอมแดงนี่นิ้งกะ ทุบเอานะคะ พริกจะเหลือไว้โรยหน้าตอนเสร็จอีกนิดนึงค่ะ น้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่ปลาลงไปด้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ชิ้นปลาลงไปเลยเฮา เพื่อนบางคนก็ถามว่าเป็นหยังคือ ต้มปลาทับทิมคือบ่เอาปลาช่อนนะคะปลาค่ออันนี้ก็เลยบอกว่าคือตอนนี้นิ้งมากินเนื้อปลาทับทิมนะคะ มากินเนื้อปลาทับทิม ความเปรี้ยวเราก็ได้จาก นี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ หม้อแกงเขากำลังจะเดือดนะคะ นิ้งก็จะปรุง ใส่ อันนี้เกลือลงไปนะคะ ผงนัว MSG นี่จะใส่จักหน่อยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดซีเรียสบ่อยากใส่ก็คือบ่ใส่นะคะ อันนี้จะใส่จักหน่อย โอ้บ่น้อยล่ะมาเติมอีกจักหน่อย ส่วนน้ำปลาร้าของเฮานะคะ น้ำปลาร้านี่ ถ้าปลาร้าขวดนี่นิ้งก็อยากจะประชาสัมพันธ์ประมาณว่าให้เฮาตระหนักว่า เพิ่นมีน่าจะมีโซเดียมหลายอยู่นะคะ ก็จะใส่ไป อันนี้นิ้งใช้ปลาร้าขวดนะคะ ใส่ปลาร้าขวดนะ คือ มันก็สะดวกเนาะ แต่ว่ากะให้ตระหนักประมาณว่า ไอ้ตัวปลาร้าขวดนี่เขาจะมีความ โซเดียมอาจจะเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้กำลังเดือดเลย หม้อเดือดแล้วนะคะ อุ้ยกลิ่นหอมมาก แต่ตอนนี้สิขอซิมก่อนนะจ๊ะ ว่า น้ำซุปเราเข้มข้นหรือยัง นัวดีแล้วค่ะ ความเปรี้ยวก็กำลังดีเลยนะ ส่งภาพไปให้หมู่เบิ่ง หมู่ว่า เอ้า มึงก็กระแดต้มใส่หม้อดินเนาะ ว่าซั่น โอ้ย ก็ให้ต้มใส่หม้อดินนะคะ คอนเทนต์ คอนเทนต์เนาะ ทีนี้เราก็จะใส่ไข่มดแดงลงไป ไข่มดแดงจุกๆ เลยจ้า ซิมเมื่อกี้นี่ อันนี้นะคะ ความนัว ความเปรี้ยวก็โอเค แต่ว่านี่จะเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกหน่อย อันนี้จะสังเกตว่าหนิงบ่ได้คนนะคะ ให้หม้อมันเดือดแบบอันนี้เนาะ หม้อเดือดปุดๆ เลย ปิดฝาไว้ก่อน เดือดอีกรอบนี่ก็คือใส่อันนี้แหละค่ะ ใส่ผัก เดือดแล้วนะคะ เราก็สิใส่ผักลงไปพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้ว ใส่ผักก็เป็นอันเสร็จนะจ๊ะ เราก็ยกออกจากเตาแล้วนะคะ อันนี้แกงปลาของเรา ว้าว หม้อดินนี่มันจะมีความร้อนอยู่นะคะ เห็นบ่คะ หนิงเอาออกจากเตาแล้วเด้ค่ะ เอาออกจากเตาไฟแล้ว แต่เพิ่นยังเดือด เดือดได้อีกนะคะ ดูสิคะ ยังเดือดได้อีกเนาะ เฮาก็สิมาตักลงถ้วยพี่ ขยับอีกสัก ปลาน่ะ จะสังเกตว่าตอนหนิงแกงอ่ะ หนิงจะบ่ได้คนเงือก บ่ได้คนหม้อเลยนะคะ หนิงจะให้เขาเดือดแบบ ให้เขาเดือดนี้ของเขาขึ้นมาเองเนาะ อู้ แต่ว่าหม้อดินคือดีแท้พี่น้อง มันแบบเดือดพุดๆ ยังเดือดพุดๆ แบบว่าป่งลงจากอันนี้แหม อู้ มาเด้อ อันนี้เครื่องสมุนไพรเฮา มันก็จะโรยไข่มดแดง ไข่มดแดงที่อยู่ในถ้วยน้อยนี่ก็คืออันนี้แล้วนะคะ ก็จะโรยเครื่องแกง ว้าว พี่น้อง น่ากินแท้ แกงไข่มดแดง แกงปลาใส่ไข่มดแดงของเฮา โอ้ เที่ยงนี้กินข้าวนำกันเด้อจ้า